สวัสดีจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ ตอนนี้ บ่ายสามนะจ๊ะจะออกไป <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ต ฝนตก ฝนตกมันมือเลยจ้ะมื้อนี้ตกตั้งแต่มื้อเช้าแล้วเนาะจ้ะ คาดว่าจะตกอยู่แบบนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้พอหมดหน้าฝนปุ๊บ อาจจะหนาวคักกว่าเก่านะจ๊ะเนาะ ฝนตกก็ต้องออกจ้ะ <laughs> ออกไปซื้อของ ออกไปซื้อของ ขับ
Hello.
ขับช้าๆนะที่รัก ขับรถช้าๆ ฝนตก
Pronto?
ฝนตก
Pronto? <laughs>
<laughs> ฝนตกขับช้าๆ พี่น้องจ้ะ ตก ตก ตกบ่หนักแต่ว่า มีหมอกมีหยังนำเนาะจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าหนาว หนาวแล้ว มาถึงแล้วจ้ะทุกคน มาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่จอดรถก็เต็ม ฝนตกคนเขาห่างหลาย <laughs> มีบางคันที่บ่แม่นรถคนพิการกะมาจอดเนาะจ้ะเนาะ
Devi andare, non è...
เนี่ยไปซื้อน้ำเปล่า davanti dritto sempre
Eh?
Acqua dritto ติ๊งติ๊งติ๊ง be careful นะ
Vai.
ม่วนแล้วจ้าม่วนแล้ว ม่วนเพิ่นแล้วบัดที่นี่ ม่วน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  Davanti ค่ะ acqua
È comodo comunque quella storia.
<laughs> ว่ามาเลย ซื้อของเรียบร้อยแล้วจ้ะ กำลังจะกลับบ้าน <laughs> ช่วงนี้จะ ช่วงนี้จะ ค่ำไวจักหน่อย เพราะว่า เวลาเปลี่ยนแล้วเนาะจ้ะจะช้าช้ากว่าไทยหกชั่วโมง เปลี่ยนมื้อคืนวันเสาร์เนาะจ้ะ ปกติจะช้ากว่าห้าชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้มาเป็นช้าหกชั่วโมงแล้วจ้ะ กลับบ้าน มื้อแลงจะมีน้องสาวมากินพิซซ่า มากันสั่งพิซซ่าจากข้างนอกมาเล่นอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ ฝนก็ตก
Battaglia, la verve agonistica di Spalle Perugia non
กลับบ้านแล้วครับผม กลับบ้านฝนตก ฝนตกทั้งวัน
Falzerano, Falzerano
รถก็ติดคนก็หลายจ้ะ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้กำลังสี่ สี่โมง สี่โมงแลง สี่โมงสี่สิบนะจ้ะ จะเข้าห้าโมงแลงมืดแล้วจ้ะหน้าหนาว <laughs> เพราะว่าเปลี่ยนเวลานำ หน้าหนาวก็จะมืดเร็ว ห้าโมงก็บ่มี บ่มี ห้าโมงก็มืดแล้วเนาะจ้ะ แต่หน้าหนาว หน้าร้อนก็สามสี่ทุ่มก็ยังแจ้งอยู่
Del tifo eh, spallino eh.